ดวงชะตาชาวราศีเมถุนวิ่งมากว่า10 ปีแล้ว วิ่งมา10 กว่าปีแล้วไม่รวยสักที เกิดอะไรขึ้น โชคชะตาบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ถึงเวลา แล้วรวยทันตา ปี 2567 ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแต่ว่าก็จะมีเรื่องเจ้ากรรมนายเวร เรื่องปัญหาต่างๆบทสรุปการก่อเกิดใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งเกิดนะครับจุดแห่งการเปลี่ยนผันชีวิตการประเมินค่าของมันการตัดสินใจและถูกตัดสิน นะครับชีวิตของเราไม่ใช่ใครจะมาตัดสินของเราได้โชคชะตาของเราเป็นของเราไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรา นะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง บุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในโชคชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระดานหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับ9 งวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายผสมปะปนกันไป นะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดถ้าท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีกนะผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กัน ช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดั่งใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายดวงดุแรงปังเฮงประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะทำอะไรก็รู้สึกราบรื่นเรียบง่ายประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆหนุนนำดวงชะตามีแต่พุทธานุสติมีแต่คำว่าอวยพรเข้ามาแก่โชคชะตาของท่านท่านจะทำอะไรก็มีแต่ข่าวดีข่าวร้ายไม่มีนะครับเรื่องราวต่างๆจะมาลายหายไปสิ้นที่ทำให้ท่านตกทุกข์ได้ยากความสุขความเจริญเหลือกินเหลือใช้มีข้าวกินนะครับทำอะไรก็จะราบรื่นเงินมันหล่นลงมาจากฟ้า นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ต้องต่อสู้มัธยัสถ์อดทนนะครับเดินจะข้ามภูเขามันข้ามไม่ได้ก็เดินอ้อมแล้วกันนะครับเพราะว่าดวงชะตาจะต้องอ้อมพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง อย่างก้าวกระโดดอย่าทำอะไรตรงไปตรงมานะครับอย่าเกิดความเครียดทำอะไรให้มันราบรื่นนะครับแบบไหนไม่ได้เราก็อ้อมซะสินะครับการต่อสู้การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบอกได้เลยว่าจะเข้ามาในโชคชะตาของท่านการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเดินทางเข้าไปเจรจาต่อรองพูดคุยนะครับผมจะเข้าไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งหนึ่ง นะครับผมเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้แก่ครอบครัวของท่าน นะครับคนนั้นคนนั้นของท่านนะครับหรือว่าคนที่ท่านรักมากที่สุด นะครับจะมาหนุนนำดวงชะตา นะครับดวงชะตาจะมีใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านยังโสดจะได้มีแฟน นะผมโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับ ด้วยดวงชะตานะครับฟ้าผ่าตรงกลาง The Tower นะครับฟ้าผ่าตรงกลางใจจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด นะครับทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานในบางครั้งบางคราวแต่ยังไงก็แล้วแต่มันเกิดความดุดันแรงปังผสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหัวใจมันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมแต่ดวงมาแน่ความร่ำรวยนะครับดุแต่ต้องอดทน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาวิ่งมา10 กว่าปีแล้วอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วจริงหรือ จริงๆแล้วเกือบจะถึงเวลาแต่ว่าณเวลานี้เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาก็ถึงเวลาแล้ว ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยรวยต่อแต่นี้ไปอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกตำแหน่งมองหาใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ช่วงชะตาช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาแต่ดวงชะตาของท่านอาจจะตกใจ เพราะความรวยความเฮงบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนอายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามีวัยวุฒิ ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดด และท่านจะมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักเก่า นะครับกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านตกใจ กระโดดลงมาจากบันไดก็ได้ อำนาจบารมีวาสนาช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตึงเครียดคิดเงินคิดทองจับเงินได้เงินได้ทองนะครับเครียดในที่นี้คือรวยจนเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการงานการเงินและความรักเปล่งปลั่ง ความมั่นคงเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จสมหวังช่วงชะตาเตรียมตัวรับเงินล้านเตรียมเฮกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันดวงชะตาเปิดนะครับมีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สับสนมึนงงเลือกในชะตาชีวิตไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับคนที่เขาเรียกว่าตามติดตามลื้อตามผานนะครับผมจะทำให้ชีวิตพังพินาศ คนแบบนี้เหรอนะครับจะเข้ามาหนุนนำไม่มีทางเพราะฉะนั้นหลบหลีกให้ไกลเพราะดวงชะตาของท่านจะกระโดด ลงจากบันไดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยตัวท่านเอง นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะกลับมาสู่ตัวท่านแล้ว ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิตท่านควรจะต้องยืนหยัดไม่ต้องไปขอยืมเงินใครไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ได้ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะมีแสงสว่างส่องแสงไปแดนไกลเจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับจะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนมีแต่มิตรที่ดีนะครับมิตรร้ายจะได้ออกไปคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไป คนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขาแต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไงพูดให้ร้ายยังไงเราก็ฟังออกนะครับเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับ โชคดี ตกตำแหน่งโชคดีของท่านแล้ว อำนาจบารมีวาสนาก็เข้ามาจัดเต็มแล้วและทำไมต่อแต่นี้ไปดวงชะตาจะไม่เปิด ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองต่อแต่นี้ไปปี2017สุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ